โอ้แบบนี้หลายคน <laughs> ก็ดี ดูครับ สวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วแทนนะครับ วันนี้ผมก็มากับเพื่อนดิดเช่นเคยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนดิดนะครับ ไปนอนยังที่พักที่ผมเนี่ยไปช่วยพี่หนุ่มเนี่ยต่อเติมมุงหลังคานะครับผม ซึ่งผมเนี่ยก็มีความกังวลใจนิดหน่อยนะครับ เกี่ยวกับหลังคานะเพราะว่าผมใช้พลาสติกสายเป็น ที่ซีลอาหารที่แรปอาหารนะครับทุกคนซึ่งมันก็ไม่มีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานนะครับผมถ้าสมมุติว่ามีกิ่งไม้ใหญ่ๆ หักลงมาทับเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการเสียหายได้นะครับ ไม่รู้ว่า หลังคาของผมเนี่ยยังคงอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ต้องเข้าไปดูนะ วันนี้นะครับดิดก็อยากให้ผมเนี่ยพาไปนอนที่นั่นสักหน่อยนะครับ เพราะว่า มันมีที่นอนสองที่พอดีนะ เป็นแคร่นะครับผมแล้วก็ ดิดเนี่ยก็อยากจะไปเสพบรรยากาศนะครับนะ ก็ยังไม่เคยไปนะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกของดิดด้วยนะครับ ทุกคน นะระหว่างทางที่เรามาเนี่ยมีฝนตกตลอดทางเลยนะครับ ตกตกหยุดหยุดแบบนี้นะครับผมนะเราก็ต้องใส่เสื้อกันฝนตลอดเวลานะครับ ในการเข้าป่าช่วงนี้เนี่ย ถ้าไม่มีเสื้อกันฝนนี่บอกเลยครับ PFC ว่าป่วยง่ายมากๆเลยนะครับผมนะ โอเค ยังไงเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยรีบเดินทางกันต่อนะครับ ก่อนที่ฝนเนี่ยจะเทลงมาอีกรอบหนึ่งนะนี่นะครับลำธารเส้นนี้ก็น้ำค่อนข้างที่จะเยอะในช่วงนี้นะครับผมโอเค เดินทางกันดีกว่าทุกคน เนี่ยไม่มีรอยเปียกเลยนะเด็ด
อืม
ฮะ แห้งเลยเนี่ย
อ๋อ
กันฝนได้100%นะดีนะมีแต่กิ่งไม้เล็กๆไง
เออ ใช่
เจอกิ่งไม้ใหญ่นี่
หมายใหญ่นั่นลองดูอันนั้นนะ
น่าจะเรียบร้อย
อันนี้ดีมันไม่ตกแบบทิ่มแท
ไหนกิ่งไม้
งลงมาไง
เนี่ยนะ
ถ้ามันแทงลงมาทะลุแต่มันไม่ตก
ใช่ไหม เราก็ใส่เชือกกัน ฝนได้นึกว่าฝนจะตกหนัก ร้อน บรรยากาศดีไหม มันต้องไปก่อไฟไม่ใช่ ใช่ละต้องก่อไฟข้างนอก ข้างในมันก่อไฟไม่ได้หรอก ยิ่งแบบ นี่ก็ไฟคิดในกลางด้วย เพราะว่าไม่แน่คืนนี้ฝนตกนะเนี่ย น่าจะตลอดเลย เดินทางมาถึงยังที่พักจุดนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนนะวันนี้ฝนตกก็ค่อนข้างที่จะหนักนะครับแต่ว่าพื้นของเราเนี่ยไม่มีรอยน้ำหยดหรือว่าไม่มีรอยเปียกสักจุดเลยนะครับทุกคนซึ่งที่พักที่มีหลังคานะครับมันก็จะทำให้ที่พักของเราเนี่ยอยู่ทนอยู่นานนะครับไม่ผุได้ง่ายๆนะทุกคน นะก็เดี๋ยวมาถามความรู้สึกของดิดหน่อยนะครับว่าเจอที่พักอันนี้แล้วรู้สึกยังไงครับพี่ดิด
ก็โอเคอะสวยนะครับผม
ชอบไหม สวยนะเนี่ย
คือที่พักมันสวยนะแล้วก็อีกอย่างมันอยู่ติดลำธารด้วยนะครับผมแล้วก็ อยากจะได้บรรยากาศที่ฝนตกนะเพราะเราเนี่ยสามารถมองเห็นเลยนะทุกคนนะคือ
ใช่ นี่ไง
มองขึ้นไปข้างบนเนี่ยเวลาเม็ดฝนเนี่ยตกใส่ถุงซีนอาหารเนี่ยมันน่าจะเป็นบรรยากาศที่สวยนะ
นี่แหละจุดประสงค์ของเราที่ใช้ที่ซีนอาหารทำหลังคาก็แบบนี้แหละนี่ไงนอนท่านเนี่ย
เออ ใช่ ใช่
ชมเม็ดฝนเนี่ย นะตกลงมากระทบกับ ไอ้นี่หลังคาเรา นะครับ ทุกคนก็วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับเราไม่สามารถที่จะก่อไฟตรงนี้ได้นะจำเป็นจะต้องก่อไฟข้างนอกนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องไปกางไฟชีตก่อนนะทุกคน ถ้าไม่กางไฟชีตนี่บอกเลยครับว่าฝนตกมานี่คือ ไฟนี่ดับแน่นอนนะครับแล้วก็เราก็ทำ กับข้าวหุงข้าวอะไรกันไม่ได้นะครับทุกคน โอเคยังไงเดี๋ยวผมกับดิดก็จะ ไปกางไฟชีตก่อนเลยนะครับแล้วก็ให้ดิดเนี่ยไปหาฟืนนะทุกคนก่อไฟส่วนผมเนี่ยจะ เตรียมวัตถุดิบนะครับในการทำกับข้าวให้เพื่อนดิดกินนะครับในเย็นนี้นะก็แบ่งหน้าที่กันคนละอย่างนะครับเราจะได้ทำงานได้ไวขึ้นนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเนี่ย ไปลงมือทำกันเลยดิด
ครับผมไป
เป็นพี่หนุ่มนี้เยอะ เรามัดทางนี้ก่อนนะ แล้วมันติดอะไรอ่ะ นี่แหละต้องกางแบบนี้ ตึงๆอย่างนี้แหละ
อะไร หนักจริงๆเลย แป๊บนึง
ตอนนี้นะครับเพื่อนดิดผมก็ไปหาแก่นไม้มานะครับทุกคน นะลงไปข้างล่างนู่นนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ผ่าพวกไม้ไผ่นะครับแล้วก็จะก่อไฟรอเลยนะ คือถ้ามีแก่นไม้เนี่ยเราจะได้ไม่ต้องก่อไฟหลายรอบนะครับเวลามันติดไฟเนี่ยมันก็จะอยู่ได้นานนะครับทุกคนนะ อีกอย่างก็คือแบบว่า ผมจะก่อไฟติดหรือเปล่าก็มาดูกันนะครับผม คือ ฟืนเนี่ยค่อนข้างที่จะเปียกนะครับขนาดไม้ไผ่เนี่ยนะเนื้อข้างในมันเนี่ย เนื้อไม้มันเนี่ยมันก็ยังชื้นนะครับทุกคนมา อ่ะนี่เพื่อนดิดก็ได้กลับมาแล้วนะครับผม นู่น เอาแก่นไม้มาด้วยนะครับทุกคนกิ่งไม้อะไรพวกนี้นะครับมันก็ ช่วยให้การก่อไฟของเราเนี่ยมันก็ติดได้ทนนานนะครับ ต้องใช้ไม้ไผ่เยอะนะก่อไฟจะติด มันไม่ติดง่ายๆนะ เชื่อไหม ใช่ไง เสียบขนาดนี้ ฮะ เออ
เห็นมันลื่นเลย
เดินไม่ได้เลย โอ้กิ่งไม้ ขอสักนิดนึง รอให้ไฟมันติดดีก่อนนะ เอาวางไว้นี่ก่อน
ทีนี้งานแล้วก็มีชื่อไปหวานด้วย
ได้อยากได้อะเพื่อน
เด็ก นะ
มันเก่าหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย ใช้อันนี้ก็ได้โอ้ก็เหมือนกันเนี่ย
กินข้าวเลย
อืม
ข้าว
โอเคใช้แค่นี้ใส่เลย อ๋อผ้าอยู่นี่ด้วยดิ โอ้เขาแช่ด้วย อืม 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 ตกขึ้นอ่ะ อืม โอ้โหทุกคนนี่เลยครับผมระหว่างทำกับข้าวนะครับ ฝนก็ตกอีกแล้วนะครับผมก็ตกค่อนข้างที่จะ หนักขึ้นเรื่อยๆนะครับพี่ FC
เอามาบ้าง
นะ ตอนนี้ก็เหลือเมนูสุดท้ายแล้วนะครับผม นี่นะครับ ก็เป็นเมนูมาม่า เอาเครื่องปรุงมันอยู่นี่ดิอยู่ไหนวะ
อยู่นู่นพอเลย
เฮ้ย นี่ครับต้มมาม่าเสร็จเดี๋ยวเราก็จะกินข้าวเลยนะครับทุกคน
เอาข้าวไปนะครับ
นี่ครับ วันนี้ได้ข้าวผัดมากินนะครับผม ฝีมือไอดิด
<laughs>
<laughs> ใช่ไหม มาครับทุกคนทานข้าวกันนะครับผมตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับเพราะว่าหิวมานานแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ทานข้าวแล้วก็ฟังเสียงฝนตกไปด้วยนะครับนะท่ามกลางบรรยากาศที่ฝนตกนะตกลงมากระทบกับไฟไม่ใช่ไฟชิดดิ ไอ ที่ซีนอาหารนะครับ ก็หวังว่าอย่ามีกิ่งไม้หักลงมานะครับผมตกลงมาใส่ หลังคาเราก็แล้วกันนะเพราะว่า เมื่อกี้ผมสังเกตเห็นมันมีรอยรั่วนะครับน่าจะมีอะไรบางอย่างร่วงลงมานะครับนี่ตรงนู้นนะ มันมีแค่รูเดียวน่าจะเป็นกิ่งไม้นะ VFC นะ แต่ว่ายังไม่โดนผมนะถ้านอนนี่คือแบบยังไม่โดนนะครับ เดี๋ยวเรามาทานข้าวกันครับทุกคนครับแล้วก็ ฟังเสียงฝนตกไปด้วยนะครับผม เนื้อก็ เนื้อแซ่บๆเลย แค่กินน้ำมันก็จับรสเลยนะ เป็นไงบ้างดิด ข้าวผัดอร่อยไหม
อร่อย
นะครับทุกคนข้าวผัดนี่เรากินคู่กับ แตงกวานะครับผมนี่ แล้วก็ เส้นมาม่านะครับผม ก็วันนี้ ข้าวผัดผมเนี่ยอาจจะแฉะไปหน่อยนะครับเพราะว่า หุงข้าวแล้วใส่น้ำเยอะนะ ก็คิดว่าเป็น ข้าวแข็งนะครับที่ไหนได้ข้าวอ่อนนะทุกคนนะ ข้าวนิ่มนะครับนะหุงทีโอ้โหแฉะเลยนะครับผม ไม่งั้นพี่ดิดก็คงจะได้กินข้าวผัดที่อร่อยกว่านี้นะ
อืม
<laughs> นี่ครับทุกคนวันนี้เราก็ ใช้มือเปิบกินเลยนะครับผมนะ จะได้อรรถรสในการกินข้าวนะครับนะอร่อยด้วยสะใจด้วยนะครับผมนี่ ปั้นนะครับปั้นให้เป็นก้อนๆแบบนี้ทุกคนนะ ใส่ปาก ตามด้วย แตงกวา อร่อยมาก ตกแบบนี้หลับเลย เราถึงไม่มีน้ำเลย อากาศเริ่มเย็นแล้วทุกคน โอเคครับทุกคนก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับผม ซึ่งฝนเนี่ยก็ตกหนักกว่าเดิมนะครับนี่แหละบรรยากาศที่ผมเนี่ยต้องการนะครับเวลาเข้าป่านอนป่านะครับผมนะ จะได้หลับสบายนะครับหลับเพลินนะครับผมฟังเสียง ฝนตกนะครับผมแล้วก็เสียงลำธารนะครับแต่ว่าคืนนี้รู้สึกว่า กบเขียดเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะ PFC นะอาจจะกลบไปด้วยเสียงน้ำลายแล้วก็เสียงฝนตกนะครับผม ตอนนี้อากาศก็เริ่มเย็นขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะ เตรียมนะครับผม ที่หลับที่นอนนะครับนะเพื่อที่จะได้พักผ่อนนะครับ นะ ยังไงดิดชอบไหมบรรยากาศแบบนี้
เลยครับ
ดีเลยนะ โอ้โหนึกว่าฝนจะไม่ตกแล้วทีเนี้ยนะ นี่ครับรอบที่แล้วที่ผมมากับพี่หนุ่มก็ฝนตกแบบนี้แหละพี่ FC โอ้โหหลับไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับผม ตื่นมาอีกทีก็สว่างแล้วนะ
เออ
ไม่ปวดหลังเหรอ
ไม่ปวด ปวด ปวดไม่อยากเดินแล้ว
<laughs> ก็ดี ก็ดีก็ดีก็ดีเฮ้ย
อ๋อ
อะไรนะ
พอผมไม่พอ
ปลุกเปนอนดีกว่า นอนได้ป่ะเนี่ย ได้นะ แต่ทางนี้นอนไม่ค่อยได้หรอก ไปชุ่มคอหน่อย อุ่นร้อน หลังใหญ่ดิ ใหญ่ดิ เนี่ยถ้าทำแคร่เต็มนี่ก็โอ้โหนอนได้หลายคน เสียดาย ก่อไฟไม่ได้ก่อไฟได้ก็ดีนะ ฝนตกอากาศเย็นอย่างนี้ก็จะได้แบบว่าผิงไฟไปด้วย โอ้ยทุกคนนี่ครับผมก็ได้เตรียมพวกที่นอนอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเพื่อนดิดก็จะนอนบนแคร่เลยนะครับก็เอาเปลเนี่ยปูนะครับที่พื้นนะแล้วก็นอนบนแคร่คือแบบว่าถามว่านอนได้ไหมมันก็นอนได้นะครับถ้าแบบว่า มันจำเป็นจริงๆนะที่เราจะต้องนอนนะแต่ว่านี่เรามีเปลแล้วเราผูกมันก็ดีหน่อยไงจะได้ไม่ปวดหลังนะครับผม นี่นะอากาศเย็นๆแบบนี้นะครับเพื่อนดิดก็ได้ชงกาแฟร้อนๆนะครับทุกคนนะให้ผมเนี่ยได้ดื่มนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณเพื่อนดิดด้วยนะครับขอบคุณจากใจเลยนะครับคนหล่อ <laughs> เป็นอะไร เป็นอะไรอย่าเขินดิเพื่อน
ไม่ได้เกิน กล้าพูด
เพื่อนดิดนี่ก็เป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่งเลยนะ PFC นะ นี่ครับทำอะไรก็คิดเผื่อเพื่อนๆด้วยนะครับผม นี่ขนาดจะกินกาแฟกินน้ำร้อนนี่คิดเผื่อคนอื่นตลอดนะครับ เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนนะคือเดี๋ยวเราจะลุกขึ้นมาดื่มเรื่อยๆนะครับนะเพราะว่าผมเองก็เริ่มรู้สึกว่าคัดจมูกนะครับแล้วก็อาจจะเหมือนเป็นหวัดนิดๆนะครับผม นี่ กินน้ำร้อนมันก็ค่อยชุ่มคอแล้วก็ บรรเทาความหนาวเย็นได้นิดหน่อยนะครับ ก็อีกสักพักหนึ่งเนี่ยเราจะเข้านอนกันแล้วพี่ FC นะเพราะตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับผม ทุกคนครับฝนตกแบบนี้นะ เวลาเราเปิดไฟเนี่ยแมงเม่าเนี่ยจะบินเข้ามาตอมไฟเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับนะก็สร้างความรำคาญให้กับพวกเราพอสมควรนะครับ เดี๋ยวยังไงเราสองคนก็จะปิดไฟนะครับแล้วก็พักผ่อนนอนกันแล้วนะครับทุกคนนะ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าก็แล้วกันนะครับ อืม โอ้ อืม ตื่นเช้าจังวะดิ ฮะ อืม อิ่มไหม อรุณสวัสดิ์นะครับ สวัสดียามเช้านะครับ ทุกคนเมื่อคืนก็ฝนเนี่ยตกตลอดทั้งคืนเลยนะครับผม ก็หลับสบายมากนะครับผม ค่อนข้างที่จะหลับสนิทนะครับเช้านี้เนี่ยดิดก็ตื่นตั้งแต่เช้าๆเลยนะครับ VFC ก็ยังไม่ค่อยสว่างดีนะครับ ตอนที่ดิดตื่นเนี่ยนะเพื่อนดิดก็ตื่นมาต้มน้ำร้อนนะครับผมตอนนี้เราสองคนก็ได้ดื่มกาแฟกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ นะก่อนจะกลับเนี่ย เราก็จะมากินข้าวโพดกันก่อนนะครับนี่ ข้าวโพดปิ้ง ย่างนะครับผม ข้าวโพดเผาแล้วเนี่ยตอนนี้ นะแล้วก็ส่วนข้าวของอะไรเนี่ยเราก็เก็บเรียบร้อยหมดแล้วนะครับทุกคน นะ ก็บรรยากาศที่นี่ก็ยังดีเหมือนเดิมนะครับผมทุกครั้งที่เข้ามาก็ ประทับใจนะครับผมประทับใจกับบรรยากาศนะครับ ประทับใจกับเสียงธรรมชาติที่เราได้ยินนะครับผม โอเคครับก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมก็จะต้องขอลาพี่ๆตรงนี้เลยนะครับนะตอนนี้ก็เหลือไฟชิดเนี่ยยังไม่ได้เก็บนะครับนะแต่ว่าขอกินข้าวโพดก่อนทุกคนเติมพลังนะครับ ก่อนที่เราเนี่ยจะออกจากป่านะครับ โอเค ก็ถ้าพี่ๆ FC ชอบคลิปวิดีโอของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม